สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดต้นเชือก บางกรวยไทรน้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปกินของอร่อยนะครับแดกตัวแตกหนักพุงสบายกระเป๋า ตามสไตล์ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อนๆ ก็ขับรถเข้ามาจอดในวัดต้นเชือกนะครับไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีได้เลยนะครับเพื่อนๆปักหมุดมาที่นี่ได้เลยหรือปักหมุดไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตร้านนี้นะครับเป็นร้านเก่าแก่เปิดขายมายาวนานมากๆและที่สำคัญ ราคาถูกแบบบ้านๆรสชาติแบบบ้านๆนี่แหละครับเพื่อนๆเดินชมวิวนะครับ บรรยากาศวัดต้นเชือกนี่ก็มีอายุมายาวนานนะครับเพื่อนๆเป็น วัดเก่าแก่แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ เป็นศูนย์กลางนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะมากันที่วัดต้นเชือกเนี่ยแหละครับเพื่อนๆนี่ครับ จอดรถด้านหน้าลานจอดรถเสร็จนะครับเดินเข้ามาด้านในตามทางตรงมาตามป้ายอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆก็จะเจอกับก๋วยเตี๋ยวปิ่นโต อยู่ริมน้ำครับ อยู่ริมคลองเลยครับเพื่อนๆวันนี้แดดจ้ามากๆนะครับแต่บรรยากาศคือแบบ ร่มรื่นมากๆครับแปลกนะครับเวลาอยู่วัดเนี่ยมันจะร่มรื่นร่มเย็นนะครับวันนี้ก็มีแก๊ง มีแก๊งมาร่วมรับประทานอาหารด้วยนะครับเพื่อนๆก็เป็นครอบครัวของพี่ตู่นะครับ รถซิ่งนะครับเพื่อนๆรถเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถสอบถามแกได้นะครับผมขึ้น เอฟ บี ของพี่แกไว้ให้นะครับสามารถติดต่อสอบถามอะไหล่เก่าญี่ปุ่นรถเก่าญี่ปุ่นได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะครับมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำใสหรือว่าจะเป็นน้ำข้นหรือว่าจะเป็นน้ำตก เข้มข้นจัดจ้านที่สุดในย่านนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีทั้งน้ำตกน้ำใสเหมือนกันนะครับเพื่อนๆและยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ทีเด็ดเลยครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบโบราณขนาดแท้ และก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ร้านนี้นะครับเมนูเด็ดแนะนำต้องทานนะครับคือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั้งยำแห้งยำน้ำรสชาติจัดจ้านมากครับเพื่อนๆ ใส่ปิ่นโตมาแบบคลาสสิกเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาถึงประมาณบ่ายโมงกว่านะครับคนก็เริ่มซาแล้วนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเปิดทุกวันคนจะแน่นช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับแน่นมากๆหรือถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้แน่นตั้งแต่เช้ายันปิดเลยครับเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะครับพร้อมเปิดขายตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะครับไปจนถึง บ่ายสามโมงนะครับ ของอร่อยหมดไวเป็นเรื่องธรรมดาครับ ร้านนี้หมดไวมาก ช้าหมดอดแดกนะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยครับมาถึงนะครับ ผมสั่งมาเป็นตัวเมนู เส้นเล็กยำแห้งนะครับ แล้วก็เส้นบะหมี่ต้มยำน้ำนะครับเพื่อนๆ เสิร์ฟมาเป็นปิ่นโตมาเป็นเถาชั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เมนูเด็ด ต้องโดนนะครับ กับร้าน ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตต้องต้มยำ ร้านนี้ความคลาสสิกความวินเทจนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นั่งแบบห้อยขาอยู่ในโป๊ะริมคลองเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ และมาเป็นปิ่นโตแบบนี้ อร่อยไม่เหมือนใคร นี่ครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูแห้งก็จะมีน้ำซุปมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ มาเป็นเถา ตัวพริกป่นนะครับ ทางร้านเขาเตือนไว้นะครับ เผ็ด และเขาปรุงมาให้ในทุก ตัว เขาเรียกอะไรทุก ชามนะครับ ทุกปิ่นโตเขาจะปรุงพริกมาให้สำหรับเพื่อนๆอยากจะกินต้มยำนะครับ แต่ทานเผ็ดไม่ได้ แนะนำให้เพื่อนๆแจ้งกับทางร้านนะครับ เขาจะได้ไม่ใส่พริกมาให้นะครับ นี่ครับปรุงมาดุเดือดมากๆครับเพื่อนๆ เกี๊ยวนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ และเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับเนี่ย สามสิบห้า บาทดูครับ ทั้งเส้นทั้งน้ำเครื่องให้เยอะมากๆ แค่ สามสิบห้า บาท ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเถาแบบดูหรูหราไฮโซขึ้นมาหน่อยเป็นเถาแบบสแตนเลสนะครับเพื่อนๆ เงินวิบวับ
ข้นแบบธรรมชาติ
อันนี้เป็นเถาปกตินะครับ ก็จะ ปิ่นโตปกติแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ เป็น signature นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตเลยนะครับ คือน้ำซุป หอม หวานกลมกล่อมจากการเคี่ยวนะครับ ซุปกระดูกหมู งานดีมีคุณภาพมากๆครับเพื่อนๆ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ อันนี้ครับผมเห็นพริกขี้หนูซอยแบบนี้ อื้อหือ อดใจไว้ไม่อยู่สไตล์ผมเลยครับ ช้อนแต่พริกขี้หนูขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่ครับเอามาใส่เพิ่ม เผ็ดยังไม่พอขอเผ็ดเพิ่มอีกหน่อยนึงครับเพื่อนๆคือชิมน้ำซุปแบบธรรมดาเขามีแยกให้ครับเพื่อนๆก็เลยปรุงแบบต้มยำแบบเต็มที่ไปเลยครับ สุดท้ายนะครับคือนั่งทานไปนี่แบบอื้อหือ หัวแทบระเบิดครับเพื่อนๆเผ็ดมากพริกเผ็ดจริงๆครับเห็นพริกแบบนี้ ร้านนี้เขาคั่วเองนะครับเพื่อนๆอร่อยเผ็ดหอม สะใจมากๆตัวเครื่องนะครับของตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับจะมีทั้งไส้หมู ตับ ตับนี่คือแบบลวกสดๆใหม่ๆ ชามต่อชามเลยนะครับ และที่ผมชอบนี่ครับเพื่อนๆ หนังหมูกรุบกรุบกรึบกรึบ อื้อหือ เป็น signature ของทางร้านนี้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือตัวหมูสับ หมูสับทางร้านนะครับ เขาจะลวกสดๆใหม่ๆ ชามต่อชามนะครับเพื่อนๆ คือชิมน้ำซุปนี่รู้เลยว่าหมูสับลวกสดๆใหม่ๆนะครับ คือถ้าเตาะหมูสับสดๆใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้น้ำซุปมันยิ่งมีความข้น ข้นแบบข้นธรรมชาติ ข้นจากตัวหมูสับนี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วมีความหวานแบบธรรมชาติ อร่อยมาก อร่อยแบบสับๆเลยครับเพื่อนๆ กับก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตร้านนี้เด็ดจริงครับเพื่อนๆ และก็ยังมีลูกชิ้นหมูนะครับ คือกล้วย เกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบนี่ไม่พอนะครับ ก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกกะตบด้วยเย็นตาโฟ แล้วก็ตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นด้วย โอ้โห แต่สอง สองปิ่นโตนี่เข้าไปแบบ อื้อหือ อิ่มมาก คือให้เยอะมากๆ ไม่คิดว่า สามสิบห้า บาทนะครับ จะให้ได้เยอะขนาดนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ทั้งเส้น ทั้งน้ำซุป ทั้งเครื่องแน่นๆ เต็มๆเลยครับเพื่อนๆ สะใจมาก นี่นะครับ สีสัน ความอร่อย ความอิ่มจุใจนะครับ แบบบ้านๆ ชาวบ้านทำขายนี่แหละครับ อื้อหือ สู้เส้นได้สะใจมากๆครับ แล้วดูความเป็นเส้นเล็กยำแห้ง โคตรเด็ด อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม ความหวาน มันเค็มมาแบบเต็มเลยครับเพื่อนๆ และนี่ดูครับ หมูสับแบบฟูๆ กับตับหมูลวกแบบพอสะดุ้งน้ำหวานๆ ฉ่ำๆไปเลยจ้า นี่ครับ และตัวถั่วคั่วนะครับเพื่อนๆ หอม มัน เข้ากับตัวกุ้งแห้ง และพริกป่น อย่างเด็ด งานดีมีคุณภาพ ตัวหมูสับนี่ครับ ดูหมูสับนะครับ ที่ลวกสดๆใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ มันจะไม่เป็นก้อน แล้วมันจะไม่กระด้าง แล้วเวลาเคี้ยวนี่รู้เลยครับ ลวกสดใหม่มันจะนุ่ม แล้วรสชาติมันจะระเบิดอยู่ในปาก เนี่ยครับ เครื่องต่างๆ เครื่องก้นชามเนี่ยแหละครับ สุดยอดสุดแล้ว ราคา สามสิบห้า บาท นี่แหละครับเพื่อนๆ ความอร่อยแบบชาวบ้าน นี่ครับ แล้วตับให้หลายชิ้นมากๆ หวานๆ ฉ่ำๆ นุ่มๆ ละมุนลิ้นมากๆครับเพื่อนๆ เป็นความอร่อยที่ลงตัวครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆ ตามสไตล์แบบชาวบ้านชาวบ้าน ก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ แบบพื้นๆ แบบชาวบ้านทำขายเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เป็นที่โด่งดังในกระแสโซเชียลอยู่พักหนึ่งนะครับ คือแบบทั้งดารา ช่องรายการอาหารหลายช่องเลยนะครับ มารับประทานกับร้านนี้ ก็จาก บรรยากาศ แค่นั่งทานร้านนี้นะครับ แค่ได้บรรยากาศเนี่ยก็คือกำไรไประดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วยังมาได้รสชาติแบบนี้ดูความข้นของน้ำนี่แหละครับเพื่อนๆข้นแบบ เขาเรียกอะไรข้นแบบข้นจากตัวถั่วและข้นจากตัวหมูเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาใส่ นมสดหรือใส่อะไรให้มันเลี่ยนนะครับนี่ครับข้นแบบธรรมชาติ ข้นแบบ original นะครับเพื่อนๆอย่างเด็ด ซดน้ำซุปแห้งชาม แล้วก็ตบท้ายด้วย โอเลี้ยงชง ชาดำเย็นเก๊กฮวยลำไย กระเจี๊ยบร้านนี้ชงเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศวินเทจสุดๆนะครับเพื่อนๆก็จะมีชาวบ้านนะครับทั้งพายเรือมากินนะครับหรือว่า ขับเรือมาทานกับร้านนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอดเรือข้างโป๊ะแล้วขึ้นมารับทานได้เลยครับเพื่อนๆก็ปิดจ็อบนะครับจัดไปหลาย ปิ่นโตอยู่นะครับเพื่อนๆก็ราคา ข้ามหลักร้อยมานิดเดียวร้อยกว่าบาทเองครับเพื่อนๆถูกมากๆอิ่มอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋านะครับเราอิ่มแล้วนะครับก็มาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆอาหารปลาถุงละสิบบาทเท่านั้นเองแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้รับครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศ หน้าวัดต้นเชือก ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถัดไปอีกหน่อยก็จะเจอกับตลาด น้ำวัดไทรน้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้นวัดต้นเชือกนะครับไทรน้อย บรรยากาศดีมากอาหารอร่อย อิ่มจุกจุกจุใจหนักพุงสบายกระเป๋า นั่งทานนะครับจะนั่งขัดสมาธิด้านบนหรือว่าจะห้อยขาไปด้านล่างก็ได้นะครับเขาทำแพทำที่นั่งได้ดีมากๆนี่ครับเพื่อนๆอาหารปลาแบ่งปัน สิบบาทเท่านั้นเองถุงเบ้อเร่อเลย นี่ครับเพื่อนๆก็เหมือนให้ทานไปในตัวนะครับ อิ่มแล้วนะครับแล้วก็แบ่งเพื่อนอิ่มบ้าง ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ทำมานำเสนอนะครับอันนี้ก็เป็นรายการจิ๋วแจ๋วนะครับ แจ๋วช่องห้านะครับที่เคยมาออกรายการนะครับแล้วก็ พี่เอมิตรชัยเคยมารับประทานนะครับร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ ความอร่อยแบบบ้านๆหนักพุงสบายกระเป๋า ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนสวัสดีครับ